ฝนโอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะฝนนี่ก็ตกลัดทางสงสัยบ่อยากให้น้องเมื่อแล้วนี่ <laughs> นะทุกคนเลยเนาะเดี๋ยวก็จะเมื่อ ปะแล้วทุกคนเลยเนาะ ทางเฮือนดังนี้ก็สามารถเสียง พินเสียงอันนี้คักแต่เศร้าแท้ ดี เอฟ ซี หักแพงกันว่าทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะน้องอ้อมก็กำลังจะกลับไทยแล้วเนาะทุกคนเนาะพอดีว่า ฝนตกเนาะทุกคนเนาะก่อนจะกลับกับฝนโอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะฝนนี่ก็ตกลัดทางสงสัยบ่อยากให้น้องเมื่อแล้วนี่ <laughs> นะทุกคนเลยเนาะเดี๋ยวก็จะเมื่อ ปะแล้วทุกคนเลยเนาะ ทางเฮือนดังนี้ก็สามารถเสียง พินเสียงอันนี้คักแต่เศร้าแท้เนาะ อ่ะน้องแม่น้องอ้อมก็ขี่รถจักรเอาเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นเอาเครื่องเมื่อฝาก พอเนาะทุกคนเลยเครื่องเมื่อฝากคนอยู่ข้างในอยู่แหละทุกคนเลยเนาะน้องอ้อมก็เลยอยากเอาหนทางมันยากนะทุกคนเนาะ อ่ะ จะกลับแล้วเบิ่งน้องอ้อมแต่งตัวกลับเมืองไทย แม่น้องอ้อมไปส่งเนาะมื้อนี้ทุกคนเอ้ยแต่ว่าทุกคนบ่ต้องยากเนาะว่าน้องอ้อมจะกลับได้หรือบ่ได้ก็เพราะว่าน้องแม่ไปเฮ็ดใบอนุญาตผู้ปกครองให้แล้วเนาะแล้วก็เฮ็ดใบ ใบอนุญาตผู้ปกครองแล้วก็ใบอันนั้นให้น้องอ้อมแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะแบบว่าเอาไปมันจึงบ่ยากเนาะถือดีๆเด้อนางเพิ่น เฮ้ยเนาะทุกคนก็คายแต่ว่ามื้อนี้เครื่องบ่หลายเนาะทุกคนน้องอ้อมก็อยากได้หลายอย่างอยู่เมื่อฝากหญ้าเนาะทุกคนอยากได้เทิง อยากได้หมาก แตงแล้วก็โอ้ยขี้ตมน้ำเปื้อนเนาะทุกคนอยากได้หมากแตงข้าวเปียกเนาะทุกคนเนาะเมื่อฝากหญ้าแต่ว่าสงสัยจะเอาเมื่อบ่ได้แล้วอันนี้ก็สวยแล้วเนาะทุกคนเนาะเจ็ดโมงกว่าแล้วยังเมื่อบ่ฮอดเฮือนตาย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  เขาจะเมื่อรถโดยสารจะออกปะคักๆเนาะทุกคนเนาะมันก็มีหลายคันอยู่รถโดยสารแต่ว่าน้องอ้อมอยากไปนำรถ รถโดยรถโดยสารผู้หนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นไปส่งเร็วแล้วก็บอกเพิ่นไปจอดไสเพิ่นก็จอดหันเนาะทุกคนเนาะเพิ่นบ่ยากเนาะทุกคนเนาะ เอาค่ารถก็บ่ค่อยแพงคันนั้นทุกคนเลยเนาะแล้วก็จะพากันย่างออกไปทุกคนเอ้ย ฝนก็ตกลัดทางน้องอ้อมคักปานหยังเนาะบ่อยากให้น้องอ้อมกลับไทยแล้วนี่ <laughs> เนาะทุกคนเนาะน้องอ้อมก็ยังอยากกลับเร็วๆอยู่เนาะทุกคนแบบว่า <sighs> เนาะ แบบว่าย่าก็อยู่คนเดียวทุกคนเลยเนาะปู่บ่อยู่เพิ่นบ่อยู่แล้วก็ อยู่คนเดียวก็ปอดอยู่ในเฮือนเนาะทุกคนเนาะก็เป็นห่วงเพิ่นฝ้าวเมื่อนะทุกคนเนาะ นั่นก็มา นี่ก็เครื่องบ่หลายดอกพากันลุยน้ำเมื่อเลยทุกคนเพื่อย่างมาฮอดเฮือนนี่ปู้รถโดยสารออกเมื่อปะหลายคันแล้วทุกคนเลยเนาะ เนาะ คนเลยนะก็จะพากันย่างออกเมื่อผู้ใดไปพ้อกันอยู่ ด่านผู้ใดว่าจะข้ามได้หรือบ่ได้เนาะทุกคนกลับไปรุ่นน้ำน้องอ้อมหน่อยเด้อทุกคนเด้อว่า ข้ามได้อยู่แต่ว่า แม่น้องอ้อมว่าให้น้องอ้อมข้ามไปเองลองเบิ่งก่อนถ้าข้ามบ่ได้เลย ให้เพิ่นให้โทรกลับมาหาแม่ โทรกลับมาหาแม่ให้แม่ กลับไปหาแล้วก็ไปส่งเด้อโอ้ย คนไหนน้ำเนาะเฮ้ย เปื้อนเด้โอ้ยพึ่ง <laughs> เนาะว่าหาเพิ่นโทรหาแม่แล้วก็ให้แม่ไปส่งคันข้ามบ่ได้โอ้ตายตาย หนทางโคตรเปื้อนเลยทุกคนเลยเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งหนทางทางลงคอยบ้านน้องอ้อมมื้อนี้เป็นแนวเด้อเนาะฝนเพิ่งหยุดตก <laughs> อ่ะแล้วก็ไหนเนาะค่ะไปพ้อกันอยู่ด่านมุกพู้นแหละว่าจะข้ามได้หรือบ่ได้เนาะทุกคนเนาะคันว่าบ่พ้อน้องอ้อมอยู่ด่านมุกก็แปลว่าน้องอ้อมข้ามยังบ่ทันได้เนาะทุกคนไปฮอดบ้านย่าก็ประมาณสี่โมงแลงห้าโมงพู้นแหละทุกคนเนาะเพราะว่า น้องอ้อมไปฮอด ไปเองเนาะบัดนี้ไปกับน้องอ้ำสองคนเนาะทุกคน ไปฮอดแล้วก็ขึ้นรถเองเนาะบัดนี้แม่ส่งฮอดแต่มุกปุ๊บแล้วก็แม่บ่ได้ส่งฮอดปกสมุกเนาะทุกคนเนาะแม่เพิ่นส่งฮอดมุกแล้วเพิ่นก็ตีกลับเลยบ่ได้ส่งมาฮอดบ่ได้ส่งฮอดปกสเนาะเพราะว่าส่งฮอดปกสเพิ่นก็ต้องได้ขี่รถจ้างรถตุกๆกลับมามุกเนาะทุกคนเนาะ กลับมาด่านมุกเพราะว่าแม่เพิ่นว่าว่า มื้อน่ะจ้างรถแต่รถตุกๆมา ในปกสมาหา มุกกะโอ้ ร้อยกว่าสองร้อยพู้นทุกคนเอ้ยเนาะแพงขี่รถตุกๆนะคนเอ้ยเนาะแล้วก็จะไปพ้อกันที่พุ่นแหละว่าน้องอ้อมจะซื้อปี้รถถูกหรือบ่เนาะทุกคนเนาะ <laughs> เนาะเพราะว่าแม่บ่ได้ส่งไปฮอดปกส ตอนนั้นนะแม่ส่งไปฮอดปกสซื้อรถซื้อปี้รถ ไอ้อุดรให้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มื้อนี้ไปเองไปปกสเองให้ให้ไปซื้อปี้รถเองเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งลุ้นนำกันน้องอ้อมจะซื้อปี้รถถูกหรือบ่เนาะทุกคนคันซื้อปี้รถไปทางอื่นก็ตายละ บ่มีไผไปหาแล้วบัดนี้เนาะหาทางกลับเองทุกคนเลยเนาะคันซื้อปี้รถอุดรถือกะ บ่ยากเนาะทุกคนนั่งรถต่อเดียวไปฮอดปกสอุดรแล้วก็ขี่รถตุกๆไปบ้านย่าเนาะทุกคนก็บ่ได้ไกลดอกเนาะก็ไปลุ้นนำกันอยู่พุ่นแหละว่าน้องอ้อมจะไปถึกหรือบ่ถึกเนาะทุกคนแล้วย่างเมื่อน้องอ้อมจะให้ทุกคนเบิ่ง หนทางออกเมื่อเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเบิ่งหนทางปะเลเป็ดปาดคัก เนาะน้องอ้ำผู้เพิ่นใส่เกิบซุปตัวเป็นหัดสนก็ย่างไวน้องอ้อมผู้ใส่เกิบ แบบอีแต่เด้โอ้ยบ่ได้ดีแตบๆใส่หลังอยู่เต็มเลยขี้ตม เนาะแล้วก็ไปลุ้นนำกันอยู่พุ่นแหละเนาะเป็นกำลังใจให้น้องอ้อมแหน่ว่าน้องอ้อมจะข้ามไปถึกหรือบ่เนาะทุกคนเนาะ <laughs> โอ้ยมื้อนี้ก็เมื่อยแฮงทุกคนยังบ่ทันได้ออกแต่เฮือนโคตรเมื่อยเลยเนาะเพราะว่าตื่นมายังบ่ได้กินฮอดน้ำอยู่ทุกคนเอ้ยออกมาเลยเนาะ <laughs> ไป โอเคนะทุกคนน้องอ้อมกลับมาฮอดแล้วก็จะมาเล่าเหตุการณ์ในการนั่งรถมาหาย่าเนาะทุกคนเนาะมาเนี่ยมารอบนี้มาสองคนกับน้องอ้ำเนาะก็ถือว่าข้ามได้ตอนแรกแม่น้องอ้อมมาใจน้องอ้อมข้ามเองเนาะทุกคนเนาะน้องอ้อมก็จะเริ่มเล่าให้ทุกคนฟังเลยเนาะมาเมื่อวานนี้ตอนแรกแม่น้องอ้อมมาใจน้องอ้อมข้ามเองเพราะว่าแม่เพิ่นไปเฮ็ดใบอันนั้นให้แล้วเนาะทุกคนเนาะใบที่เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกตอนนั้นให้แหละเนาะทุกคนเนาะใบเอกสารของใบอนุญาตผู้ปกครองแล้วก็แล้วก็ถ่ายถ่ายพาสปอร์ตของแม่ให้เนาะเนาะทุกคนเนาะแบบว่าถ่ายใบหน้ามาซื่อๆให้ให้น้องให้ถ่ายในโทรศัพท์ของแม่ไว้บัดนี้เนาะทุกคนเนาะบัดแล้วน้องอ้อมไปต่อบัตรจึงบ่ยากเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกมาแนวนี้เนาะทุกคนเนาะมาฮอดก็เมื่อวานนี้ว่าจะซื้อของฝากมาฝากย่าก็มีอ่าตอนแรกว่าจะซื้อหมักแตงกับข้าวเปียกเนาะมาฝากย่าแต่ว่าโอ้ยฟ้าวแฮงเกือบบ่ทันรถเนาะเมื่อวานนี้ก็ทุกคนเลยเนาะทันรถรอบเที่ยงทุกคนเลยมาฮอดพี่ก็ห้าโมงแลงเนาะทุกคนโอ้ยเนาะขี่รถตู้เนาะเกือบแม่น้องอ้อมได้ยืนทุกคนเมื่อวานนี้ก็ยังว่าใครเนี่ยว่ามีบุญเนาะทุกคนเนาะเกือบแม่นได้ยืนเนาะเมื่อวานนี้เกือบแม่นน้องอ้อมได้ยืนกับน้องอ้ำอะทุกคนเอ้ยก็ยังว่าใครมีบุญอยู่ทุกคนเลยเนาะเพราะว่ารถเต็มเก้าโมงก็เต็มสิบโมงก็เต็มเนาะเพิ่นไปซื้อปี้เพิ่นว่าว่าเจ้าสิยืนเอาบ่เต็มเบิดได้รถว่าเจ้าสิไปไสน้องอ้อมว่าหนูจะซื้อปีรถไปอุดรธานีเพิ่นว่าว่ารถอุดรเต็มเบิดเลยตอนแปดโมงก็เต็มเก้าโมงก็เต็มสิบโมงก็เต็มสิบสองโมงก็เต็มเพิ่นว่าบ่ายเที่ยงก็เต็มโอ้ยเที่ยงครึ่งเนาะทุกคนน้องว่าอ้ายคันแล้วถามน้องอ้ำสิยืนบ่อ้ำว่าน้องอ้ำก็ว่ายืนก็ยืนว่าฉันทำบ่ได้เมื่อเด้เพิ่นว่าแล้วอันผู้วางเพิ่นขายปี้รถนั่นแหละเพิ่นว่าว่าคันเจ้าสิท่าก็ไปนั่งท่าประมาณบ่ายสองบ่ายสามรถบ่เต็มเนาะทุกคนเนาะน้องก็พากันไปนั่งท่าในหั้นพอดีรถตู้น่ะว่างสองที่เนาะรถตู้เพิ่นว่างสองที่เพิ่นมาถามว่าเจ้าสิไปไสไปอุดรเพิ่นว่าเออพอดีเลยอ้ายว่างอยู่ว่ะรถอ้ายว่างสองที่มาขึ้นเลยก็พอดีมาขึ้นเลยพอดีเลยเนาะทุกคนใครเนี่ยได้นั่งเนาะซั่นแหละได้ยืนตั้งแต่เออ บขสมาฮอดอุดรตายเลยทุกคนเลยเนาะแบบว่าไกลแฮงทุกคนโอ้ยเนาะขนาดนั่งก็ยังเมื่อยเจอสิไปยืนทุกคนเลยโอ้ยตายก็เลยเนาะรถตู้รถเมล์นี่เต็มเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะก็พากันนั่งท่าในบขสไอ้มุกดาหารนั่นแล้วมันนี่พอดีมีเพิ่นมารถว่างสองที่เพิ่นก็เลยมาถามว่าเจ้าสิไปอุดรบ่ค่ะเลยบอกว่าไปอุดรแล้วเพิ่นว่าเอ้ยพอดีเลยว่างสองที่ก็มาขึ้นฟ้าวไปขึ้นเลยเนาะฟ้าวไปขึ้นจองที่ไว้เลยเนาะย้านคนอื่นขึ้นก่อนทุกคนเลยก็ซั่นแหละโอ้ยเนาะได้ได้ยืนจนมาฮอดบขสอุดรนี่ป๊าดทุกคนบ่แม่นใกล้ๆได้บัดนี้บักไกลๆหนึ่งทุกคนเลยเนาะป๊าดติโตว่าเกือบเกือบแม่นพากันได้ยืนนะ มาเองเนาะทุกคนเนาะแม่เพิ่นบอกว่า แม่เพิ่นก็ส่งฮอดแต่ด่านมุกเนาะบ่ได้ส่งบ่ได้ส่งขึ้นรถโดยสารเอ่อบ่ได้ส่งขึ้นรถตู้เนาะทุกคนบ่ได้มาซื้อปี้รถให้เองเนาะให้มาซื้อเองเพราะว่าฮู้แล้วให้ซื้อเองเด้อบัดนี้เนาะเพิ่นก็ส่งฮอดรถส่งฮอดด่านแล้วก็กลับคืนเมือเลยเนาะทุกคนเนาะ น้องอ้อมก็มาปกสมุกดาหารเองแล้วก็มาแล้วก็มาถามซื้อปี้รถเนาะทุกคนเนาะกับน้องอ้ำแล้วก็ มาซื้อปี้รถป้าทุกคนเลยเมื่อวานเนี่ยเบิดสองพันห้าเนาะทุกคนเนาะสองพันห้าก็ยังเกือบแม่นบ่พอเนาะทุกคนค่ารถก็ <laughs> เนาะเมื่อสองพันห้าเนาะขนาดไปสามคนทุกคนเลยเนาะมาสามคนตอนแรกน้องอ้ำว่าจะบ่มาทุกคนเลยเนาะเพิ่นว่าว่าเพิ่นจะบ่มาบ่มีหมู่เพิ่นว่า คิดเนาะตอนแรกว่าน้องอ้อมถามสิเมื่อนำอยู่บ่อ้ำมื้อมื้อทำอิฐเนาะตอนแรกว่าจะมาตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละทุกคนเลยเนาะ จะมาตั้งแต่มื้อน้องอ้อมไปหาอันนั้นพุ่นแหละทุกคนแต่ว่า แม่น้องอ้อมยังบ่ทัน <laughs> มียังบ่ทันได้มาแต่บ้านก็เลยว่าตอนแรกว่าจะอยู่สองสามมื้อเนาะทุกคนแล้วก็จะลงมาหาคือเก่าแต่ว่า กลายสองสามมื้อแม่ทุกคนเลยเป็นทิศ <laughs> แล้วเป็นทิศกว่าเพิ่นจึงได้ลงมาป๊าดที่ตัวว่าสิอยู่สองสามมื้อ สองสามมื้อบ่มีอยู่จริงจ้ะทุกคนเลยเนาะเป็นทิศกว่าจึงได้ลงมา <laughs> เนาะ ลงลงมามื้อนี้ก็โอ้มากับน้องอามสองคนกับมื้อวานนี่ก็ ว้าดิโต ว่าเมื่อยแฮงเนาะขี่รถทุกคนเนาะขี่รถตู้ก็ให้แน่ว่ามันมีบ่อนว่างให้อยู่คันบ่มีบ่อนว่างนี่โอ้ได้ยืนขาแข็งมาตั้งแต่มุกดาหารจนฮอดอุดรตายโคโลเลยแหละ <laughs> นั่นทุกคนว่ายืนทุกคนคิดเบิ่งนะยืนในรถเมล์แต่ใครแต่ว่ารถเมล์ออกไปรอบมารอบต่อมาก็รถตู้เข้ามาก็พอดียังว่างสองที่ก็ยังว่ามีบุญอยู่เนาะทุกคนเพิ่นก็ได้ขึ้นได้นั่งเนาะโอ้ยน้องอ้ำกันรับตลอดทางเลยเมื่อวานนี้เพิ่นก็บ่ได้กินฮอดยาเนาะขึ้นมารถแลมาฮอดบขสสกลนครเนาะทุกคนเนาะลงไปซื้อกับข้าวให้น้องอ้ำอันนี้เพิ่นก็กินข้าวแล้วเพิ่นก็กินยาเนาะทุกคนมาแล้วก็นอนต่อในรถ <laughs> น้องอ้ำก็เมาทั้งรถเมาทั้งกินหมักทุเรียนในเทิงรถเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าไผซื้อหมักทุเรียนขึ้นเทิงรถเนาะ กลิ่นหอมตุ้ยตุ้ยอยู่น้องอ้ำโอ้ยเจ็บหัวน้องอ้ำว่า เมารถแถมยังได้กินหมักทุเรียนเมาขึ้นไปอีกน้องอ้ำว่า <laughs> เนาะทุกคนเนาะว่าก็จักไผบ่ฮู้น้องอ้อมก็บ่ฮู้ว่าไผเป็นคนซื้อแต่ว่ากลิ่นมันออกมาแฮงแฮงเมื่อวานนี้ในรถตู้นะทุกคนเลยเนาะป๊าดไอ้ตัวน้องอ้อมก็หอบ ผักขะแยงกับ <laughs> กับตั๊กแตนเนาะมาฝากย่าทุกคนเลยเนาะตอนแรกก็จะซื้อเส้นข้าวเปียกอยู่เมืองลาวมาต้มสู่ย่ากินแต่ว่าซื้อบ่ทันเนาะรถออกก่อนก็ฟ้าวมาทุกคนย้านมันย้านทันรถรอบเที่ยงก็ย้านมันมาค่ำเนาะขณะนี้ก็มาฮอดบ้านก็ หกโมงแลงพอดีเลยจ้าทุกคนเนาะ ฮอดบ้านหกโมงแลงเลยทุกคนเลยเนาะ <laughs> ก็ข้ามมาได้รอบนี้เพราะว่าแม่มาส่งตอนแรกว่าน้องว่าจะได้ข้ามมาเองกับน้องอ้ำก็ยังบ่กล้าข้ามมาเองเนาะทุกคนก็เลยให้แม่มาส่งก่อนคันข้ามมาเองก็เพิ่นก็จะให้ข้ามอยู่ทางมุกแต่ว่าถ้าน้องอ้อมไปข้ามเองทางเอ่อเวลาไปต่อน้องอ้อมก็ต้องไปต่อทางมุกเนาะทุกคนไปต่อทางหนองคายต่อบ่ได้เนาะทุกคนเพิ่นบอกว่าว่าเฮายังบ่ทันได้ไปเฮายังบ่ทันเคยข้ามไปทางหนองคายจักเทื่อเนาะทุกคนคันว่าเฮาข้ามจากฝั่งลาวมาหนองคายก็จะได้อยู่เนาะทุกคนให้แม่ให้แม่ข้ามมานำแบบนี้นะทุกคนข้ามทางด่านเวียงจันทน์มาหาด่านเอ่ออันนั้นเนาะทุกคนเนาะก็จะได้เนาะ ว่าแม่เคยเซ็นทางด่านนั่นแล้วเนาะเพราะว่าน้องอ้อมถ้าน้องอ้อมไปต่อบัตรทางมุกดาหารตอนนั้นก็จะได้เนาะทุกคนเพราะว่าน้องอ้อมเคยข้ามทางนั่นแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องอ้อมเคยข้ามกับแม่ทางนั้นแล้วก็แม่เคยเซ็นให้แล้วเนาะทางมุกดาหารทุกคนมันก็เลยข้ามได้เนาะนั่นเนาะก็ทางนั้นยังบ่ทันได้แม่ยังบ่ทันได้เคยเซ็นให้จักเทื่อเนาะทางหนองคายก็เลยข้ามบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> น้องอ้อมก็ว่าจะอยู่ สองสาม มื้อเมื่อเมื่อกาย สองสาม มื้อ สองสาม มื้อบ่มีอยู่จริงนะทุกคนเนาะน้องอ้ำก็ว่าจะบ่มาแล้วน้องอ้อมก็ตอนแรกว่าจะได้มาคนเดียวเนาะน้องอ้ำว่าจะบ่มาอีกเรื่องหนึ่งก็ว่าบ่มีหมู่มาเพิ่นว่าแต่ว่าบ่มีหมู่แต่ว่าบ่ได้กินบัดนี้ทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่บ้านบ่ค่อยได้กินเด้เนาะบ่บ่ค่อยมีเงินซื้อให้เพิ่นกินเพิ่นก็บ่ได้ค่อยเข้ามาบ้านซื้อหยังมันก็แพงเนาะทุกคนเลยเนาะอ้ำก็บ่ค่อยได้กินแล้วก็แต่ว่ามีหมู่บัดนี้เนาะทุกคนเนาะมีหมู่ก็ได้ไปลิ้นเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งเสื้อผ้าบัดอยู่พี่เบิดบัดนี้แถมบ่ได้กินพร้อมอยู่พุ่นอยู่พี่ก็ได้กินเบิดเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเพิ่นก็ตัดสินใจมาซะเนาะตอนแรกว่าน้องอ้ำว่าจะได้มาคนเดียวเนาะน้องอ้ำว่าจะบ่มาทุกคนเลยเนาะน้องอ้ำว่าจะบ่มาแล้วแต่ว่าถามไปถามมาว่าเออกูสิเมือนำเมือนำเพิ่นว่าเนาะทุกคนเลย <laughs> น้องก็อยากหัวน้องอ้ำตอนแรกว่าไสว่าสิบ่มาว่าก็ได้มาแล้วเนาะบ่มีบ่บ่มีเสื้อผ้าใส่เพิ่นว่าเสื้อผ้าอยู่อยู่พุ่นถือมาพี่เบิดของน้องอ้ำเนาะทุกคนเนาะโอ้ยว่าก็เมื่อตอนมื้อเมื่อมื้อนั้นค่ะเมื่อมื้อนั้นก็บ่ได้ถือเสื้อผ้ามาเลยเนาะทุกคนแบบว่าเสื้อผ้าคาคิงนี่แหละเมื่อเนาะทุกคนเพราะว่าไปต่อบัตรแล้วก็คิดว่าจะต่อได้ก็เลยว่าบ่ได้ถือเสื้อผ้าไปเนาะทุกคนเนาะโอ้อ้อมก็อยู่พุ่นก็บ่ค่อยได้ลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งซ้ำเนาะเพราะว่าบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าแบตโทรศัพท์บ่มีบ่มีสายสากทุกคนเลยเนาะบ่ได้ถือสายสากเมื่อมื้อนะ <laughs> อันนั้นน้องอ้อมอยากมาไวๆบ่มีสายสากสากโทรศัพท์เนาะทุกคนแล้วก็เบิ่งโทรศัพท์บ่ได้เพราะบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ป๊าดที่ทุกคนเลยเนาะจนเฒ่าแม่น้องอ้อมมาแต่บ้านให้แม่เปิดเอ่อเปิดเน็ตให้เนาะทุกคนเนาะให้แม่เปิดเน็ตให้แล้วก็จึงลิ้นได้ทุกคนเลยเนาะโอ้ยบ่ได้บ่ได้ลิ้นโทรศัพท์เลยเอ่อได้แต่ปัดไปปัดมาเบิ่งคลิปเก่าหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ก็ถือว่ามาได้แต่ ก็พู้นแหละสิ้นเดือนลุ้นกันว่าสิ้นเดือนนี้เดือนต่อไปน้องอ้อมไปต่อพาสปอร์ตกับน้องอ้ำจะได้หรือบ่ได้เนาะทุกคนเนาะก็ลุ้นนำกันหั้นแหละเนาะก็ฮอดพุ่นแหละทุกคนเลยเนาะผู้มาทางน้องอ้ำมาฮอดบ้านยาก็สมัครขยันแท้ทุกคนเลยเบิ่งเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผู้ผู้นั่งอยู่สวนผู้ทุกคนเลยพุ่นเด้เด้ผู้ผู้ใดอยู่สวนผู้อันนี้ฮะนางขยันแท้มาฮอดมาฮอดบ้านยาก็เฮ็ดเวียกแล้วเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนก็ถือว่าผ่านด่านมาได้เนาะมื้อนี้ก็ข้ามได้แบบสบายเลยก็โอ้ยเกือบแม่นก็ยังว่าใครมีบุญเนาะได้นั่งรถทุกคนเลยซั่นแหละได้พากันยืนเนาะสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็ขอตัวไปแล้วฝาก เอฟ ซี ทุกคนอุดหนุนสินค้าน้องอ้อมแหน่เด้อน้องอ้อมก็มีหลายอย่างใครอยากผิวขาวสว่างกระจ่างใสก็ติดต่อมาได้ใครอยากหุ่นดีก็ติดต่อทางน้องอ้อมได้เลยจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า